ตำมะกุเตดครับวันนี้นะครับ แรงนี่นะครับวันนี้ก็ปอกมะกุเตดนะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเมืองนะครับสีจากต้นมันแบบเก้เนี่ยครับ ให้ปอกนะครับ ตำมะละกอหรือมะกุเตด อ่าเดี๋ยวเอาบักกุเตดมาสับนะครับ นี่คือการสับบักกุเตดนะครับสับแล้วก็มา สไลด์สไลด์นะครับ เส้นเป็นเส้นนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะมาตำในครกกำ
ใส่มะขามน้อย
วันนี้ตำเมืองครับเขาใส่บะขามน้อยนะครับเขาจะตำแบบ ไทยนะครับมันจะมีการใส่ ปู มาใส่นะครับ ตำแบบเมืองเมืองนะครับ นี่บะขามน้อยนะครับที่เขาตำใส่บะขามนะครับ อ่าตอนนี้สับมะกุเตดก็เต็มจานครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมา ตำส้มเมืองเมืองนะครับ เอาละครับพี่น้องอันนี้เราจะตำบักกุเตดนะตำเมืองนะครับ ตัวนี้เราใส่พริกลงไปแล้วนะครับพร้อมกระเทียมลงไปแล้วครับ ตำให้มันละเอียดคนเรียกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาบะขามน้อยนะครับฟักงอๆลงไปนะครับใส่ลงไป นี่เป็นว่าตำเมืองตำพื้นเมืองแท้ๆนะครับ ถ้าไปไผ่มักใส่น้ำปูก็ใส่นะครับถ้ามักก็มาใส่นะครับ ใส่บะขามน้อยลงไปละ อ้าว เราก็ใส่ฮะ หรือปลาร้านะครับ ใส่ห้าน้ำลงไปครับ ตำ เคล้าด้วยกันนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับผงชูรสนะครับลงไปแล้วครับ หลังจากนั้นฮะก็เอาบักกล้วยเต้นะครับหรือมะละกอนะครับลงไปโขลกกับพริกนะครับ เอา อ่าเจ๊จอน กลับไปกลับมานะครับให้มันเข้าพริกเข้าเกลือนะครับ ตำเมืองครับไม่เคยกินบ้างครับใส่มะขามน้อยนะครับ เอาบะหมี่ปูดองบะหมี่กุ้งนะครับตำแบบนี้แหละครับ แต่แบบเมืองเมืองนะครับ เอาจะเอาแบบก๋วยเตี๋ยวลงไปแหม คลุกเคล้าด้วยกัน เดี๋ยวเราก็เอามายำต้องดอกแหมกำนะครับ ร้อยเขาก็ตักใส่กะละมังนะครับนี่กะละมัง เดี๋ยวเรามาโซะในกะละมังแหมกำนะครับ โคกมาแค่น้อยเป็นน้อย โซะกะละมัง มันเข้าพริกเข้าเกลือ เอาละครับ อ่ากลนใส่ก่อน อ่าใส่มะกอกใส่ให้หมด มาคลุกในกะละมังแหมกำอ่าใส่ไปคลุกไป ตำเมืองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จัดจานงามๆนะครับ ลบด้วยผักสลัดนะครับ แล้วก็เอาบักก๋วยเตี๋ยวยำเรียบร้อยใส่ลงไปนะครับดูนะครับโอ้โหน่ากินขนาด เหมาะแตะเหมาะแตะอืม กินดู เหมาะแตะแตะ เมื่อละมือมือนี่แหละ โอ้ตัวตัวตัวใส่อะ อืม เหมาะเหมาะเหมาะแตะ ตำหมูก๋วยเตี๋ยวนะครับตำแบบเมืองเมืองครับใส่บะขามน้อยนะครับนี่ครับ เหมาะแตะครับพี่น้องครับ